นะทองแท่งแท่งทองกันได้นะครับ เห็นไหมนายช่างตอนนี้นะครับเป็นส่วนด้าน ปีกด้านหน้านะครับตอนนี้หล่อในส่วนบ้านเอวลงมาคือในส่วนขานะครับ ส่วนปีกด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ปีกด้านหน้านะครับ ท่านจะเข้าใจครับว่าปีกนะครับอาจจะได้เห็นนะครับด้านด้าน ด้านบนนะครับดังนั้นการหล่อ นะครับท้าวเวสสุวรรณทรงครุฑนะฮะทรงครุฑปางปาฏิหาริย์ท่านจะเห็นรูปจริงนะฮะองค์จริงเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้นขอบคุณโรงหล่อทานทิพย์ที่ได้ระดมนายช่างมาเป็นจำนวนมากเพราะว่าท่านองค์ใหญ่สูงสามสิบสามเมตรเก้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ทีมงานต้องรู้ขากันรู้ขารู้ใจกันนะครับ ก็จะได้รู้กันนะครับ สำหรับพิธีการในวันนี้ มา สามารถที่จะเขียน แผ่นทองนะ